สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ P สิบเอ็ด นะครับสามหกศูนย์ ปั่นนานะครับวันนี้อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบกว่าไร่นะครับ แม่สีสันเงาวับเลย อ่าโชว์สเต็ปให้ท่านผู้ชมชมหน่อย สามร้อยห้าสิบต่อไร่นะครับ อ่าผมนี่ชอบใจ สีสันเหลือเกิน สะดุดตาดีจัง ยังไม่ได้เอาปีกด้านข้างสองข้างลงนะครับเวลาเขาลูบนะครับ ที่ชี้ตรง ไม้ปั่นด้านท้ายนะครับนะครับข้างคนาที่ชี้ดูนะครับ ถ้าจะเอาลงในเรียบกริบเลยนะ แม่สวยงามเหลือเกิน นี่เอาใบพับด้านขวาลงแล้วนะครับ ที่เราเห็นนี่เป็นข้าวโยนนะครับ ต่อไปก็ทำข้าวโยนอีกนะครับ เขาไม่ได้คิดเป็นไร่นะครับคิดเป็นถาดถาดละเก้าบาทนะครับข้าวโยน นี่แสงสะท้อนเข้าตาเลย แม่คล่องตัววิ่งว่องไวดีเหลือเกินนะครับ เรียบกริบเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับรถคันนี้ท่านใดที่ต้องการใช้บริการนะครับ นี่ครับเขาเอาใบลูกที่ตั้งนะครับนั่นน่ะมีสองอัน ก็เอาลงด้านขวาลงนะครับ ลูบไปเรียบเลย นี่เดี๋ยวเราเราดูเลี้ยวตรงหัวงานนะครับ เราคิดว่าจะเทอะทะ เชื่องช้าที่ไหนได้ เร็วเหมือนกันนะครับเนี่ยปี๊ดเลย แหมน่าสนใจมากครับ เร็วด้วย น่าวิบวับเลยครับแสงร้อนเข้าตาเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูตอนเลี้ยวหัวงานอีกสักครั้งนะครับ นี่นะครับเลี้ยวแล้ว อ่ากระทงนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกระทงใหม่กัน เอาขึ้นกระทงใหม่นะครับเหลืออีกสองกระทงนะครับ สอบถามเจ้าของนาเขาบอกว่าข้าวโยนจะดีกว่าข้าวดำนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นความถนัดใครถนัดมันหรือเปล่า โน่นนะครับกำลังตัดหญ้าหัวคะนาอยู่ แม่ผมชอบสีสันที่จังเลย เข้าหูเข้าตาครับ เพลินเลย วิ่งนิ่มด้วยว่านาปั่นง่ายนะครับ แม่ นะครับเห็นใบที่ตั้งเก็บริมคะนานะครับยังตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เขาลงนะครับ เนี่ยครับใบนี้นะครับ นี่นะครับเก็บมุมเก้าสิบองศาเลย มาละเอียดมากครับละเอียดมาก ซ้ำให้ด้วย นี่ครับดูตอนเลี้ยวหัวงานนะครับ ชอบดูตรงหัวงานนะครับคล่องดีจังเลย นี่บ้านผมเจริญแล้วครับมีรถไฟแล่นผ่านด้วย <laughs> นี่นะครับ เอาใบรูปด้านขวาลงแล้วนะครับ แต่ด้านซ้ายยังตั้งอยู่ มาเพลินดีจังเลย อ่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะนำเสนอใหม่นะครับสำหรับรถคันนี้ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ